ลมเอ่ยพัดผ่านความลับในเงา เสียงนั้นเบาๆแต่ชวนให้หวั่นเรื่องจริงหรือฝันในค่ำคืนอันเงียบงันลมรำเพยพาสู่ห้วงแห่งความลี้ลับ
เนื้อเรื่องและตัวละครถูกสมมุติขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดตอนใหม่ลมรำเพย Channel
เสียงลมหายใจของอันนาแผ่วเบาขณะที่เธอลูบไล้แผลเป็นบนหน้าท้องรอยกระสุนที่ฝังอยู่ในเนื้อเธอเมื่อ3 เดือนก่อนทิ้งร่องรอยเป็นวงขนาดเล็ก แต่ความรู้สึกปวดหน่วงกลับหนักอึ้งขึ้นทุกครั้งที่เธอจ้องมองมัน เธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเช่าของตัวเองดวงตาเหม่อลอยแสงจากโคมไฟสีส้มส่องกระทบกับเงาสะท้อนบนกระจกทำให้เธอดูซีดเซียวเหมือนร่างไร้วิญญาณ คืนนั้นกลับมาอีกแล้ว ฝันร้าย เธอจำได้ว่าตัวเองอยู่ในร้านอาหารเสียงปืนดัง ผู้คนกรีดร้องร่างของใครบางคนล้มลงข้างเธอก่อนที่เธอจะรู้สึกถึงความร้อนวาบที่หน้าท้องแล้วทุกอย่างก็ดับไป แต่มีบางสิ่งที่เธอลืมใบหน้าของคนร้าย อันนาเดินไปปิดไฟห้องตกอยู่ในความมืดเธอทิ้งตัวลงนอนบนเตียงหลับตาแต่ไม่นานเธอก็รู้สึกถึงความผิดปกติ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากนอกระเบียง เธอพลิกตัวลืมตามองไปทางประตูเลื่อนกระจกสะท้อนเพียงความมืดด้านนอกแต่เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองเธออยู่ แผลเป็นของเธอเริ่มปวดตุบๆอีกครั้ง อันนากลืนน้ำลายลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่ประตูระเบียงก่อนจะค่อยๆเลื่อนบานประตูเปิดออก ว่างเปล่า เธอถอนหายใจนึกว่าอาจเป็นแค่ความเครียดแต่ทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของเธอสั่น เบอร์แปลก อันนานิ่งไปชั่วขณะก่อนกดรับเสียงลมหายใจดังขึ้นจากปลายสายเธอรอคอย ให้ใครคนนั้นพูดออกมาแต่มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอดออกมาแทน
เจ็บไหม
อันนาหยุดหายใจ ปลายสายตัดไปทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน เธอก้มลงมองแผลเป็นของตัวเองปวดหนักกว่าเดิมราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเติบโตอยู่ข้างใน อันนานั่งนิ่งอยู่บนเตียงมือของเธอกำแน่น รอบโทรศัพท์ความเงียบในห้องขยายตัวจนแทบกลืนกินเธอ เสียงลมหายใจเธอหนักขึ้นแผลเป็นปวดตุบๆจนเหมือนมีอะไรเต้นอยู่ข้างใน เธอลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้องกดล็อกมันแน่นหนาแล้วกลับมานั่งที่ขอบเตียงนึกถึงเสียงกระซิบในสาย
เจ็บไหม
มันรู้ เธอข่มตาลงหายใจเข้าออกช้าๆพยายามสงบสติแต่เสียงกุกกักเบาๆดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง เธอชะงัก เสียงเหมือนมีบางอย่างเดินอยู่บนระเบียง อันนาไม่ขยับเธอมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าต่างด้านหลังมีเพียงความมืดแต่เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตรงนั้น เธอเอื้อมมือไปหยิบมีดพกใต้หมอนกระชับมันไว้แน่น ก่อนจะค่อยๆขยับตัวไปใกล้หน้าต่าง ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอถอนหายใจยกมือขึ้นกุมหน้าผากก่อนจะเหลือบไปเห็นบางอย่างตรงขอบกระจก รอยนิ้วมือเปื้อนดินติดอยู่บนบานเลื่อน เธอไม่กล้าแตะมันไม่กล้าคิดว่าใครเป็นคนทิ้งมันไว้ อันนาถอยหลังช้าๆนั่งลงบนเตียงตากลมจ้องมองรอยนิ้วมือเหมือนถูกสะกด ในอกของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแผลเป็นเริ่มปวดจี๊ดขึ้นมาอีกครั้ง เธอรู้แล้วว่าคืนนี้เธอจะไม่ได้นอน อันนาไม่ได้หลับตลอดทั้งคืนร่างกายของเธอหนัก อึ้งเหมือนโดนโซ่ล่ามไว้กับเตียงทุกเสียง ในห้องกลายเป็นเสียงคุกคาม ตั้งแต่เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไปจนถึงเสียงกรอบแกรบจากพื้นไม้ที่เหมือนกำลังยุบตัวลงใต้ฝ่าเท้าใครบางคน เธอยังคงจ้องมองรอยนิ้วมือที่เปื้อนดินบนกระจกราวกับมันสามารถขยับได้เองเธอพยายามหาเหตุผล บางทีอาจเป็นรอยของเด็กข้างห้อง หรือคนทำความสะอาด แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าไม่ใช่ 7:12 น.เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดึงเธอออกจากภวังค์อันนากระพริบตาช้าๆรู้สึกเหมือนเพิ่งออกมาจากฝันร้ายเธอเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาข้อความจากริว ปรากฏบนหน้าจอ ริวเมื่อวานเธอโอเคไหมฉันโทรหาแต่เธอไม่รับ เธอจ้องหน้าจออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพิมพ์ตอบ อันนาไม่ค่อยดีแผลเป็นมันปวดแถมเมื่อคืน เธอหยุดพิมพ์ลังเลว่าจะเล่าหรือไม่ก่อนจะลบท่อนสุดท้ายออกไป อันนาไม่ได้นอนเลย เพียงไม่กี่วินาทีริวก็ตอบกลับมา ริวฉันไปหาเธอได้นะ อันนามองข้อความนั้นเธออยากตอบตกลงอยากให้มีใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนแต่เธอรู้ว่า ไม่มีใครช่วยเธอได้จากสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามา เธอถอนหายใจก่อนจะกดส่งข้อความว่า อันนาไม่เป็นไรฉันแค่ต้องพัก เธอโยนโทรศัพท์ไว้ข้างตัวพยายามตั้งสติแล้วลุกขึ้นไปที่ห้องน้ำเปิดน้ำจากก๊อกปล่อยให้สายน้ำเย็นไหลผ่านมือ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเธอเห็นตัวเองใบหน้าซีดเผือดดวงตาลึกโหลราวกับคนที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ เธอเห็นรอยนิ้วมือบนไหล่ของตัวเองมันเป็นรอยเปื้อนดินแห้งๆคล้ายกับที่อยู่บนหน้าต่างเมื่อคืน ลมหายใจเธอสะดุดหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอหันขวับไปมองข้างหลังแต่ในห้องน้ำไม่มีใคร
ฉันคิดไปเอง ฉันคิดไปเองนะ
เธอพึมพำกับตัวเองเสียงเบามือกำขอบอ่างล้างหน้าจนเส้นเลือดขึ้น แต่เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น อันนาชะงักเธอมองไปทางประตูห้องน้ำมันปิดสนิท เสียงเคาะไม่ได้ดังมาจากข้างนอก แต่มาจากข้างใน อันนายืนแข็งทื่ออยู่ตรงอ่างล้างหน้าสายตาจับจ้องไปที่ประตูห้องน้ำเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นราวกับคนที่อยู่อีกฝั่งจงใจให้เธอได้ยิน แต่ข้างในห้องน้ำมันมีแค่เธอไม่ใช่หรือ เธอพยายามควบคุมลมหายใจแต่มือที่เกาะขอบอ่างล้างหน้าเริ่มสั่นดวงตาเหลือบไปมองกระจกอีกครั้ง มันอยู่ตรงนั้น ร่างหนึ่งยืนซ้อนหลังเธอพอดีสูงกว่าเธอเล็กน้อย เงาดำมืดเหมือนควันหนาทึบดวงตากลมโบไร้แววชีวิตแต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ มันกำลังยิ้ม รอยยิ้มนั้นกว้างเกินมนุษย์ อันนาเผลอถอยหลังชนกับประตูมือพยายามหมุนลูกบิดอย่างร้อนรนแต่ ประตูล็อก เธอแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ล็อกประตูตอนเข้ามาหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกเธอหันกลับไปทางกระจกอีกครั้ง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่เสียงหายใจเบาๆกลับดังอยู่ข้างหู เธอสะบัดตัวเต็มแรงร่างทั้งร่างทรุดลงกับพื้นในขณะที่ประตูห้องน้ำเปิดออกเองราวกับมันไม่เคยถูกล็อก อันนารีบคลานออกมามือยังคงสั่น ไม่หยุดเธอปิดประตูห้องน้ำอย่างแรงหายใจหอบหนัก ร่างกายเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น เธอต้องออกไปจากที่นี่ 8:30 น.อันนาเดินออกจากห้องพักโดยไม่สนใจว่าเมื่อคืนเธอเพิ่งจ่ายค่าเช่าไปครบเดือนเธอไม่เอาอะไรติดตัวมาด้วยเลยนอกจากโทรศัพท์ ขณะที่เธอกำลังจะเดินผ่านเคาน์เตอร์ของอพาร์ตเมนต์เสียงเจ้าของหอก็ดังขึ้น
อ้าวเราเห็นหน้าจะไปไหนแต่เช้า
เธอชะงักฝืนยิ้ม
พอดีมีธุระด่วนนะคะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจแต่เมื่อคืนมีคนมาหาเรานะ
เจ้าของหอพยักหน้า เธอเลิกคิ้วหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง
ใครคะ
ดูเหมือนจะเป็นผู้ชายผอมๆผิวซีดๆมันคุมบริโนหลายวันเขาถามว่าเธออยู่ห้องไหนฉันไม่กล้าบอกหรอก บอกให้ทิ้งเบอร์ไว้แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเดินออกไปเฉยๆนะ
เจ้าของหอทำท่าครุ่นคิด อันนาเริ่มรู้สึกหนาวทั้งที่อากาศตอนเช้ายังอุ่นอยู่ เธอพึมพำเบา
เมื่อคืนฉันก็ไม่ได้บอกใครนะว่าฉันอยู่ที่นี่
เธอกดโทรศัพท์โทรหาริวทันที สัญญาณดังอยู่ 2-3 ครั้งก่อนที่ปลายสายจะรับ
ฮัลโหลอันนา อันนา เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงเธอดูแปลกๆนะ
เธอกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะร้องไห้
ฉันต้องไปจากที่นี่ ฉันขอไปอยู่กับเธอสักพักได้ไหม
ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะตอบ
ได้แน่นอน มาได้เลย ฉันอยู่คอนโดเดิมเนี่ย มาเลยฉันรออยู่
เธอถอนหายใจยาว
ขอบคุณนะ
ริวพูดขึ้นก่อนที่เธอจะกดวางสาย น้ำเสียงของเขาฟังดูแปลก
เออ เมื่อคืนน่ะฉันโทรหาเธอ แต่เธอไม่รับ เธอส่งข้อความมาหาฉันตอนประมาณตี 2อ่ะ
อันนาเลิกคิ้ว
ไม่ ฉันไม่ได้ส่งข้อความ
เธอส่งมาแค่ประโยคเดียว
ริวเว้นจังหวะก่อนจะพูดต่อ
ฉันอยู่ข้างนอก เปิดประตูให้ฉันหน่อย
อันนาแทบไม่รู้ตัวว่าตัวเองวิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์ ตั้งแต่เมื่อไหร่ขาทั้งสองข้างก้าวไปข้างหน้า โดยอัตโนมัติใจเธอจดจ่ออยู่กับข้อความนั้น ฉันอยู่ข้างนอกเปิดประตูให้ฉันหน่อย เมื่อคืนเธอไม่ได้ส่งข้อความนั้นเธอแน่ใจแต่โทรศัพท์ของริวแสดงหลักฐานชัดเจน แล้วใครกันที่ใช้เบอร์เธอส่งไป 9:15 น.คอนโดของริว อันนายืนอยู่หน้าห้อง 1208 นิ้วสั่นๆ แต่ปุ่มกริ่งเสียงสัญญาณดังขึ้น2 ครั้งก่อนที่ประตูจะเปิดออกริวยืนอยู่ตรงนั้นผมยุ่งเล็กน้อยเหมือนเพิ่งตื่น
โอ้ เข้ามาก่อน เธอดูแย่มากเลยนะ โอ้
เธอเดินเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วล็อกประตูทันที โดยไม่ต้องรอให้ริวสั่ง คอนโดของเขายังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยโต๊ะทำงานรกไปด้วยเอกสารและห้องก็ยังคงมีกลิ่นหอมของกาแฟที่ค้างอยู่จากเมื่อเช้า เธอหันไปมองริว
เธอแน่ใจนะ ว่าข้อความนั้นน่ะ มันส่งมาจากมือถือฉัน
ริวพยักหน้าเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปข้อความให้ดู ข้อความนั้นอยู่ตรงนั้นจริง ฉันอยู่ข้างนอกเปิดประตูให้ฉันหน่อย ส่งมาตอน 2:13 น.อันนามองมันอย่างไม่เชื่อสายตาก่อนจะเปิดโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาเธอเข้าไปที่หน้ารายการส่งออก ไม่มีข้อความนั้นอยู่ในเครื่องเธอเลย
มันไม่ใช่ฉัน มันคือฉันหลับ หรือไม่ก็
เธอพูดเสียงแผ่ว เธอหยุดพูดไปเองหัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันที หรือว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องเมื่อคืน 23:45 น.คืนก่อนหน้า อันนานอนคุดคู้บนเตียงผ้าคลุมมาถึงคางหน้าจอมือถือวางอยู่ข้างหมอนแสงไฟจากหน้าจอยังคงติดอยู่ เธอจำได้ว่าเธอพยายามจะอ่านอะไรบางอย่างก่อนจะเผลอหลับไป เธอจำไม่ได้ว่าตัวเองฝันอะไรแต่เธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมองเธออยู่ บางสิ่งอยู่ในห้องกับเธอ ในห้วงกึ่งหลับกึ่งตื่นเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินไปมาอยู่ที่ปลายเตียงเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นเป็นจังหวะก่อนที่เตียงจะยุบลงเล็กน้อยราวกับมีใครสักคนทรุดตัวลงนั่ง เธอพยายามลืมตาแต่เปลือกตามันหนักเกินไปราวกับมีอะไรกดทับอยู่ มือของใครบางคนแตะลงบนโทรศัพท์ของเธอ เธอพยายามขยับแต่ร่างกายไม่ขยับตาม เสียงกดแป้นพิมพ์ดังขึ้นเบาๆ ฉันอยู่ข้างนอกเปิดประตูให้ฉันหน่อย แล้วเสียงนั้นก็ดับไป ร่างหนักๆที่อยู่ข้างเตียงเลื่อนออกไป เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปที่ประตูแล้วทุกอย่างก็ดับลง 9:45 น.ปัจจุบัน อันนากลืนน้ำลายหันไปมองริว
นายที่เปิดประตูตอนตี 2หรือเปล่า
ริวขมวดคิ้ว
เปล่า ฉันไม่ได้เปิด
เธอถอนหายใจโล่งอกไปเปลาะหนึ่งก่อนที่ริวจะพูดต่อ
แต่ฉันได้ยินเสียงประตูเปิดออกนะ
เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบทันที อันนาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับอยู่บนหน้าอกเธอหายใจแรงขึ้นราวกับปอดของเธอไม่อาจรับออกซิเจนได้เพียงพอบรรยากาศในห้องยังคงอึมครึมเหมือนเดิม แสงจากโคมไฟถนนลอดผ่านผ้าม่านบางๆส่องเข้ามาเป็นเงาจางๆบนกำแพง เธอจำได้ว่าเมื่อคืนมันเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น เสียงฝีเท้าที่ไม่ควรมีเสียงกระซิบในความเงียบม่านหน้าต่างที่สั่นไหว ทั้งที่ไม่มีลมและเงาของบางสิ่ง ที่ไม่ควรอยู่ในห้องของเธอ เธอขยับตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆร่างกายเย็นเฉียบจากเหงื่อที่ซึมออกมาตามไรผมความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจอีกครั้งเธอไม่กล้าแม้แต่จะมองไปรอบๆห้อง อาจจะคิดไปเองเธอพึมพำกับตัวเองเสียงเบาพยายามกล่อมให้ตัวเองสงบลง แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้องมันเหมือนเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบบนพื้นปูนชื้นอันนาขมวดคิ้วก่อนจะก้มลงมองพื้นตรงหน้าห้องน้ำแอ่งน้ำขนาดเล็กกำลังขยายออกมันไหลซึมมาจากใต้ประตู แต่เธอจำได้ดีว่าเมื่อคืนก่อนเข้านอนเธอปิดก๊อกน้ำทุกจุดในห้องแล้ว หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้งเธอลุกขึ้นยืนพยายามเก็บความกลัวแล้วเดินไปที่ประตูห้องน้ำมือเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปจับลูกบิดความเย็นของโลหะ ทำให้เธอสะดุ้งแต่เธอก็ยังคงบังคับตัวเองให้หมุนมัน ประตูเปิดออกช้าๆความมืดในห้องน้ำหนาทึบราวกับหลุมดำไม่มีแสงลอดเข้ามาเลยแม้แต่น้อย แต่แล้ว เสียงหยดน้ำดังขึ้นอีกครั้ง เธอค่อยๆก้มลงมองพื้นก่อนจะเบิกตากว้าง น้ำที่ไหลออกมาไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเป็นของเหลวสีเข้มข้นหนืดและมีกลิ่นคาวคลุ้ง และที่ผนังห้องน้ำมีรอยข่วนเป็นทางยาวราวกับมีบางสิ่ง พยายามดิ้นรนออกมาจากด้านใน อันนาถอยหลังไปจนหลังชนกับกำแพง หัวใจเธอเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้
นี่มันอะไรกัน
แต่เธอยังไม่มีเวลาตั้งตัว เพราะทันทีที่เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเหนืออ่างล้างหน้า เธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองแต่ไม่ใช่เธอคนเดียว มีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังเธอ และมัน กำลังยิ้ม อันนาแทบหยุดหายใจ ร่างที่สะท้อนอยู่ในกระจกมันเหมือนเธอแต่ก็ไม่ใช่เธอ ในตาของมันดำสนิทไม่มีแววตาไม่มีชีวิต ริมฝีปากสยยิ้มผิดรูปเหมือนบางสิ่งที่เลียนแบบมนุษย์ได้ไม่สมบูรณ์ เธออยากจะกรีดร้องแต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายลงไปในคอ ร่างนั้นกระตุกเล็กน้อยก่อนจะเอียงคอมองเธอรอยยิ้มยิ่งกว้างขึ้น ของเหลวสีดำหยดจากเรือนผมของมันเหมือนร่างกายมันกำลังค่อยๆละลาย อันนาเริ่มถอยหลังแต่ขาทั้งสองข้างของเธอหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่จริงแต่มันอยู่ตรงนั้นใกล้แค่เอื้อม แล้วมันขยับ ร่างในกระจกค่อยๆยื่นมือออกมาทะลุผ่านกระจกมาคว้าเข้าที่ไหล่เธอ ความเย็นเฉียบแทรกซึมผ่านเสื้อผ้าลามเข้าสู่กระดูกอันนาแทบสำลักอากาศ เธอสะบัดตัวออกอย่างแรงถอยกรูดไปจนชนกับขอบอ่างล้างหน้า กระจกสั่นสะเทือนแต่ร่างนั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม เพียงแต่มันยิ้มกว้างขึ้น
เธอเห็นฉันแล้ว
เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเธอมันไม่ได้ออกมาจากปากของร่าง ในกระจกแต่มันก้องอยู่ในจิตใจราวกับมีบางสิ่ง กำลังกระซิบอยู่ในหูเธอ
เธอจำไม่ได้หรอว่าเธอเป็นใคร
อันนาเริ่มหอบหายใจภาพในหัวเริ่มสั่นไหว ภาพความทรงจำที่เธอไม่เคยนึกถึงเริ่มทะลักเข้ามา เธอเห็นตัวเองแต่เป็นตัวเองที่เด็กกว่านี้ ยืนอยู่ในห้องนี้ห้องน้ำนี้ เลือดกระจายอยู่เต็มพื้น เสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องเสียงขอให้หยุด แล้วเธอเห็น ตัวเองในเงาสะท้อนของกระจก แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ เธออยู่ในกระจก หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ก่อนที่สติจะดับวูบลง อันนาสะดุ้งเฮือก เปลือกตาเธอลืมขึ้นพร้อมเสียงหอบหายใจที่รัวแผ่น หลังแนบกับพื้นเย็นเฉียบของห้องน้ำความรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งยังคงคืบคลานไปทั่วร่าง เธอฝันไปหรือเปล่า แต่กลิ่นสนิมยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศ อันนาค่อยๆยันตัวขึ้นสองมือสั่นเทาแตะไปที่ขอบอ่างล้างหน้า กระจก มันยังอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีเงาประหลาดไม่มีรอยยิ้มผิดรูปไม่มีมือเย็นเฉียบที่คว้าไหล่เธอ เธอเผลอถอนหายใจออกมาแต่แล้ว
เธอจำได้แล้วใช่ไหม
เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู อันนาหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทว่าภาพในกระจกกลับไม่เหมือนเดิม มันสะท้อนห้องน้ำที่เธออยู่แต่กลับมีอะไรบางอย่างผิดเพี้ยน ผนังที่ควรจะสะอาดสะอ้านกลับเต็มไปด้วยรอยเปื้อนสีคล้ำพื้นที่ ควรจะแห้งกลับเปียกชุ่มเหมือนมีของเหลวบางอย่างนองไปทั่ว และที่กลางกระจก เด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ร่างผอมแห้งของเธอสวมชุดนอนเก่าๆ เปื้อนคราบเลือดผมยาวปรกหน้าจนมองไม่เห็นดวงตา อันนาหัวใจเต้นแรง เด็กคนนี้เธอรู้จัก ภาพความทรงจำที่พร่าเลือนเริ่มชัดขึ้น เธอจำได้แล้วว่าเด็กคนนี้เป็นใคร จำได้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำนี้ และเธอรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงกลัวกระจกมาตลอดชีวิต แต่ยังไม่ทันที่เธอจะขยับตัว เด็กคนนั้นก็เงยหน้าขึ้น แล้วอันนาก็เห็น ดวงตาสีดำสนิทที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่เธอจะได้กรีดร้องทุกอย่างก็ดับวูบลงอีกครั้ง อันนาลืมตาขึ้น เธอไม่ได้อยู่ในห้องน้ำอีกต่อไป รอบตัวมีเพียงความมืดลึกและว่างเปล่า หรือบางทีมันอาจจะไม่ว่างเปล่า เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อยู่รอบตัวเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น จากทุกทิศทุกทางเหมือนมีคนมากมายกำลังพูดอยู่แต่ไม่มีสักคำที่เธอฟังออก เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับหนัก อึ้งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น แล้วตรงหน้า เงาร่างของเด็กหญิงคนนั้นก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด คราวนี้เธอมองเห็นใบหน้าของเด็กคนนั้นอย่างชัดเจน และเธอก็จำได้หมดทุกอย่างแล้ว จำได้ว่าเด็กคนนี้คือใคร จำได้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เลือดที่เปื้อนพื้น เสียงร้องไห้สะอื้น กระจกที่แตกร้าว เธอไม่ได้แค่เห็นเด็กคนนั้น เธอเคยเป็นเด็กคนนั้น
ในที่สุดเธอก็จำได้แล้ว
เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากปากของเด็กหญิงแต่มันก้องอยู่ในหัวของอันนาเหมือนเสียงสะท้อนจากห้วงลึกของจิตใจ อันนาหายใจติดขัด
ฉันเป็นเธอ
เด็กหญิงไม่ตอบเพียงแต่จ้องมองเธอด้วยแววตาว่างเปล่า แล้วภาพทุกอย่างก็แหลกสลาย ราวกับกระจกที่แตกกระจาย อันนาสะดุ้งตื่น เธอยังอยู่ในห้องน้ำร่างกายเย็นเฉียบเหงื่อซึมไปทั่วแผ่น หลังหัวใจเต้นรัวเหมือนเพิ่งผ่านพายุร้ายมา เธอรีบหันไปมองกระจก มันสะอาดเรียบไม่มีร่องรอยผิดปกติ ไม่มีเงาประหลาดไม่มีรอยเลือด ทุกอย่างเหมือนเดิม ราวกับสิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงฝันร้าย แต่เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ เธอจำทุกอย่างได้แล้ว เธอจำได้ว่าทำไมเธอถึงกลัวกระจกมาตลอด เพราะในคืนนั้นเด็กหญิงคนนั้นไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เธอถูกฆ่า และมือที่ผลักเธอเข้าไปชนกระจก ก็คือมือของอันนาเอง